สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการรีวิวบันเทิง Tonight นะคะแล้วก็เทศกาลสงกรานต์หยุดยาวแบบนี้นะคะแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันดีว่าช่วงหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์แบบนี้เนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะออกไปเล่นน้ำได้เหมือนปกตินะคะเพราะว่าเนื่องด้วยสถานการณ์โควิด -19 ค่ะเราก็เลยไปลองถามคนบันเทิงดูนะคะว่าสถานการณ์แบบนี้ถ้าพวกเขาต้องเล่นสงกรานต์ทิพย์หรือว่าสงกรานต์ในจินตนาการในแบบของพวกเขาเนี่ยจะเล่นกันยังไงไปฟังกันเลยค่ะ
ผมนี่เลย ทั้งกรุงเทพ ผมจะกางแบบหลังคาคลุมทั้งกรุงเทพเลยนะ แล้วก็แบบเป็นน้ำเทมาทั้งกรุงเทพเลย เล่นพร้อมกันทั้งกรุงเทพ ทั้งประเทศไทยดีกว่าเป็นหลังคาคลุมทั้งไทยเลย น้ำลงมาแล้วก็เล่นพร้อมกันมีดีเจเปิดแบบได้ยินทั่วทั้งแบบ ประเทศเลย หรือคุมทั้งโลกได้ไหมเริ่มใหญ่ไปแล้วนะ หรือเราชวนดาวอังคารไหมเป็นไปได้หรือเปล่า ผมเริ่มเพ้อไม่ค่อยดีครับ
อาจจะอยากให้เหมือนว่า เมืองนี้กลายเป็นว่าเมืองบาดาลน่ะ เออแล้วเราก็ว่ายน้ำกันไปทุกที่ ลอนจอนลอนจอนกันหน่อยหน่อย
ลอนจอนด้วย
ลอนจอน ลอนจอนแบบเพลินๆนะไม่อนาจารนะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบ น่าจะสนุกดีครับผมอยู่ในน้ำกันไปเลยแต่ว่าต้องมีความสามารถในการที่แบบอยู่ในน้ำกันได้ตลอดนะไม่ใช่อึดอัดแบบว่าหายใจไม่ได้ตายอะไรอย่างงี้ไม่ใช่เออครับผม
เป็นสงกรานต์ทิพย์ที่เราอยากจะ
เหมือนทุกคนสามารถเป็นกลายเป็นคนที่แบบ free dive ได้แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรโปรอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากให้มันแบบ เป็นสงกรานต์ที่ พอทุกคนฉีดน้ำใส่ใช่ปะ น้ำพวกนั้นมันคือวัคซีนที่รักษาโควิดพวกเราได้อะไรเงี้ยตอบหรอว่าเออเป็นแบบเป็นน้ำสงกรานต์ที่ทำให้โควิดหายไปจากโลกนี้อะไรเงี้ย น่าจะเป็นแบบของขวัญที่ดีมากๆ
จัดสงกรานต์ในใต้น้ำได้ไหมในเมืองใต้บาดาล เออเพราะว่าด้วยความเป็นสงกรานต์ก็ต้องมีน้ำเพราะฉะนั้นเราก็อยากลองจัดใต้น้ำดูอาจจะแบบว่าขุดอุโมงค์แล้วก็คือเล่นน้ำกันข้างในอุโมงค์ไม่พออยากเล่นต่อก็ว่ายออกมาเล่นข้างนอก <laughs> แล้วก็แบบพบเจอกับปลาเป็นเพื่อนกัน <laughs> พูดคุยกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ถ้าจัดสงกรานต์ทิพย์ เราจะจัดให้ทุกคนสาดรอยยิ้มและสาดความรักให้ทุกคนค่ะ เราจะมอบรอยยิ้มเราจะได้ไม่ต้องเสี่ยงติดโควิดแล้วก็เราจะได้ปลอดภัยจากโรคทุกๆอย่างด้วย
แต่สำหรับสงกรานต์ของจอยเนี่ยนะคะก็เป็นสงกรานต์ที่เชื่อว่าหลายๆคนทำได้นะคะก็คือการอยู่บ้านค่ะแล้วก็สาดน้ำกันแบบออนไลน์แล้วกันนะคะสามารถโทรหาเพื่อนหรือว่าวิดีโอคอลหาเพื่อนหรือว่าคนที่คุณรักก็ได้นะคะแล้วก็สาดน้ำใส่กันแต่ว่าระวังโทรศัพท์มือถือจะพังก่อนก็แล้วกันนะคะที่สำคัญนะคะจะไปไหนมาไหนต้องการ์ดอย่าตกดูแลตัวเองและให้ปลอดภัยในช่วงสถานการณ์โควิด -19 แบบนี้ด้วยกันแล้วกันเนาะ